ซีรีส์โชกุนได้คะแนนรีวิวยอดเยี่ยม 100%เต็ม อยู่ในระดับเดียวกันกับ Game of Thrones เลยล่ะครับ เว็บไซต์มะเขือเทศนะครับ ได้เปิดคะแนนรีวิวอย่างเป็นทางการแล้วของโชกุน ที่เป็นซีรีส์พีเรียดระดับมหากาพย์ได้คะแนนรีวิวระดับสมบูรณ์แบบเลยนะครับ 100%จากนักวิจารณ์ทั้งหมด 17 คน ซึ่งคะแนนรีวิวนี้ก็เผยให้เห็นว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยได้รับการสร้างอย่างยอดเยี่ยมมากเพียงไร คิฟฟิฟจากทีวีกายได้กล่าวว่าโชกุนเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งเรื่องราวอิงประวัติศาสตร์และดราม่าที่เข้มข้น นี่ถือว่าเป็นการดัดแปลงที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเต็มไปด้วยรายละเอียดและพล็อตเรื่องที่ผลักดันเรื่องราวไปข้างหน้าอย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าจะมีคำวิจารณ์อื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาในภายหลังนะครับ แต่คาดว่าคำวิจารณ์หลังๆเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับ 90%บวก ซึ่งเป็นระดับแนววิจารณ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับซีรีส์แฟนตาซีระดับมหากาพย์อย่าง Game of Thrones ของ HBO โชกุนนั้นได้รับการดัดแปลงจากนวนิยายเจมส์คาเวลนะครับในชื่อเดียวกันเมื่อปี 1975 เป็นการเล่าเรื่องการเมืองที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดของประเทศญี่ปุ่นในศตวรรษที่ 17 โดยมีตัวละครหลักก็คือจอห์นแบล็กทอนนะครับรับบทโดยคอสโม จาวิส เขาเป็นกะลาสีชาวอังกฤษที่เรือได้อับปางบนชายฝั่งของประเทศญี่ปุ่น และได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับไดเมียวโยชิอิโทรานากะ รับบทโดยฮิโรยุกิซานาดะนะครับ และยังมีซามูไรที่นามว่าโทดะมาริโกะรับบทโดยแอนนาซาวาย ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานร่วมกันสร้างของเรเชลคอนโดและเจสตินมาร์ค